มุ่งหน้าสู่ลำลูกกาบางปะอินแล้วครับนั่งรถมาเพื่อสิ่งนี้ครับ เดินทางกันต่อครับปลายทางลพบุรีครับ ครับนี่คือบรรยากาศกลางทาง อยุธยาเรียบร้อยแล้วครับมุ่งหน้าสู่อยุธยาครับ ทำไมสิริคุณบอกให้ผมไปซ้ายครับ กำลังหาที่พักครับทุกคนตอนนี้กำลังหาที่พักอู้มีหอดแพะแอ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 ะหอมครับ แบะไหมมวยแพะ โอ้กำลังหาที่พักเลยครับน้องจักอยู่ใส่อยู่ในหลืบพวด คุณสิริกับผ้าไปทัวร์ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะเจอเพื่อนร่วม ทางแล้วครับ คืออะไรครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ พบกับสัมมปิพาไป Channel คือเก่าครับมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนาะครับเนาะอำเภอ โนน โนนอย่างนี้แหละครับพี่น้องอยู่ที่ลพบุรีนะครับเนาะครับก็ผิดการใดก็ต้องขอโทษขออภัยครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยครับก่อนทุกคน รับชมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับไปชมบรรยากาศด้วยกันนะครับ โอ้บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีมากตอนนี้เวลาบ่ายสามกว่าๆครับทุกคน ที่ท้ายเขื่อนป่าสักนะครับ ทีมงานกำลังหาที่พักครับไปเอาที่พักสักหน่อยครับ ครับอยู่ที่นี่ครับตอนนี้หาที่พักก่อนเด้อครับทุกคน ไปที่พักก่อนครับ มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วครับทุกคน โอ้ บรรยากาศดีมากครับ ตอนเย็นๆน่าจะดีครับทุกคนไปดูห้องพักกันเป็นยังไงครับ ก็เพิ่งจอดรถครับมาเลยครับทุกคน เราอยู่ที่ นี่ครับโอ้ เราไปดูข้างในกันเลยว่าจะเป็นอย่างไรครับ โอ้ข้างในครับ เป็นเตียงคู่ครับ อย่างคู่เลยครับโอ้โห วิวสวยครับ นี่คือห้องพักมีที่ นั่งสวยงามครับ ทีวีตู้เย็น พร้อมครับ อ่ะไว้ครับเพื่อน เพื่อนเป็นเพื่อนตายครับเดี๋ยวฝากไว้นะครับเนี่ย
หมดสายแล้วไปเลย
ฝากไว้ด้วยนี่อันยังก็มีดีให้ดูครับมีดีให้ดูทีมงานครับ เมื่อนี้ผ้าออนทัวร์ที่ไซครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ ลพบุรีครับครับข้างในมีอะไรบ้างบู้
จด ไอเดียว
ได้ครับได้ได้ระดับหนึ่งครับ
โอ้ได้คนเดียว
ก็มีน้ำอุ่นครับ แก้วครับพี่โจกก็มีครับทุกคน แก้ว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 ถือว่าผ่านครับราคาไม่แพงครับทุกคน ราคาเท่าใดก่อนนะ
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสามท่านนะถ้าถ้าถ้ามีหลายราคา
สุดยอดครับแจ๋ว กับบรรยากาศโอ้นอนสบายพุงเลยครับโอ้โห
มีที่แขวนผ้าเหรอ
นี่ สุดยอดครับเยี่ยมมาเด้อครับพักผ่อนพักผ่อน ครับโอ้บรรยากาศ ตอนเย็นๆครับ ที่เขื่อนป่าสักนะครับ สวยงามมากครับพระอาทิตย์ที่ตกดินครับทุกคน พาทุกคนไปชม แพะครับ บรรยากาศดีครับ โอ้บรรยากาศดีมากครับทุกคนบรรยากาศดีหลายครับ พาไปชม ฝูงแพะครับ ชิลเลยครับ สวยมากครับทุกคน โอ้ฝูงใหญ่ครับฝูงใหญ่ใหญ่แห้ง พาไปชมกันรอบๆครับรอบๆเขื่อน บรรยากาศ บ่ฮ้อนครับ กำลังดีครับโอ้ใหญ่มากครับเขื่อนป่าสักครับ เดี๋ยวที่พาไปเบิ่งงาพระอาทิตย์ตกดินนะครับนะอยู่ที่ทางรถไฟครับนี่ผ่านมาเจอ น้องแพะครับ แม่นบอกน้องพี่น้องเอื้อนน้องอย่างแพะคือกันบ่ครับ โอ้อย่างงามเลยครับ ถ่ายแล้ว โอ้สวยงามครับ กินข้าวเป็นแซ่บแท้กินยาเป็นแซ่บแท้ เลี้ยงไปหลายเถอะหัวหน้าเอาไปขายใช้อะไรนี่ สวยครับ สวยงามๆเลยครับทุกคน โอ้ฝูงควายครับ ควายไทยครับโอ้หลายครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับ สุดยอดครับสุดยอดมาก เขื่อนป่าสักครับ ท้ายเขื่อนนะครับทุกคน
ช่วงหญ้าเขียวใช่ไหม
อันนี้ชมวิวรอบอ่างครับเขื่อนป่าสักไม่ใช่อ่างเดี๋ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับเป็นท้ายเขื่อนครับโอ้ติดตางนะครับพี่น้องแต่ว่าเขื่อนใหญ่นะเพิ่นเป็นนี่สี่ละ ดีใจหลายมันจะมีอย่างครับในเขื่อนไปดูกันครับไปชมบรรยากาศด้วยกันครับ ไปครับไปเลยแพะอีกที่หนึ่งครับทุกคนโอ้เขียวชอุ่มครับฝั่งนี้ บรรยากาศเขียวครับเขียว ดูแพะดูพระอาทิตย์ตกดินครับยามแลง วิวดีมากครับทุกคน สวยมากครับ ไม่ธรรมดาครับวิวไม่ธรรมดา สวยครับสวยมาก เออเหยียบ เออ โอ้ตัวโตครับ กินเก่งแท้บ่ะ สุดยอดเอาทุกคนนะโอ้ กิน กินเก่งมาก หมดแล้วครับเกลี้ยง หมดแล้ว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  หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว วันนี้ก็ อีกฝั่งหนึ่งครับแคมปิ้งตกปลาครับทุกคน เป็นแคมปิ้งครับแคมปิ้งได้ตกปลาได้ น่ามาครับน่ามามาก
กำลังสร้าง
สวยมากครับ
ส่งเสริมการท่องเที่ยว
ใช่น่ามามาก พาทุกคนขับรถอ้อมเขื่อนครับเบิ่งว่านี่มีหยัง
โอ้จ้า
เขื่อนป่าสัก
เอาอีกไหม
เอาอีกสักวิวไหมเราหาที่จอดก่อน
เออ
อีกฝั่งนะครับ คนเยอะมากครับทุกคนฝั่งนี้ครับ ขับ พาทุกคนขับ รถอ้อมเขื่อนครับชมบรรยากาศครับ ตอนเย็นๆนะครับ มีที่ให้อาหารแพะครับ ให้นมแพะให้ เลี้ยงเลี้ยงแพะนะครับเนาะ แล้วก็มีที่แคมปิ้งครับนั่งชมวิว สวยๆครับ เป็นแพะครับ สวยงามครับทุกคน คนเยอะครับฝั่งนี้คนเยอะมาก ยาวเลยครับทุกคน บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ให้นมแพะครับ ครับบรรยากาศดีครับทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้ออนทัวร์มาที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ ที่ลพบุรีนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ท่านตะวันพี่น้องเหลือซ้ำนี่แหละนะ เป็นว่ามันใหญ่พอทอมกันเห็นว่า มึงดอดข้าวโพดไปก่อน ดอกงามแท้ครับ ดอกทานตะวันครับพี่น้องโอ้ดอกมีแต่ดอกงามๆครับ สวยมากครับ สวยมากครับทุกคน ทานตะวัน ไปไปต่อครับทุกคนไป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 ต่อครับเดี๋ยวติมืดก่อนครับ
กินน้ำฝนนะครับ
ยังไม่ได้ครึ่งเลยครับนี่
ท่านบ่เนาะนะ
ไปวิวงามครับเด้อทุกคนวิวสวย ไปเบิ่งไปลุ้นน้ำกันครับว่าสีงามแค่ใด ครั้งแรกเหมือนกันครับครับทุกคน พระอาทิตย์กับที่ตกดินก่อนนะพี่น้อง ครับตอนนี้ก็อยู่ที่สะพานรถไฟครับลอยน้ำครับ บ้านโคกสลุงครับ ไปชมบรรยากาศนำกันเลยครับไป ตอนเย็นๆครับ เมื่อรถไฟฮอสิมาแล้วครับดังโป่งๆแล้วครับ ชมวิวครับพระอาทิตย์กำลังสิตกดินพี่น้อง วิวสวยครับสวยมาก ฝากแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยครับ สวยครับ มีร้านค้าขายของพร้อมครับทุกคน ที่ทางรถไฟครับทุกคน ไปชมวิวด้วยกันครับ บรรยากาศดีมากครับทุกคน ชมวิวด้วยกันครับทุกคน สวยมากครับบรรยากาศดีครับ บรรยากาศสะพาน รถไฟลอยน้ำครับที่เขื่อนป่าสักนะครับ สวยมากครับทุกคน ตอนเย็นๆครับ บรรยากาศดีมากครับ ชมพระอาทิตย์ตกดินครับ คนก็นักท่องเที่ยวก็เยอะครับ ยัง เว้อเด็กแก้ว ก็เราทำพอดีว่าหมอเดี๋ยววะ หมอเดี๋ยววะ เฮ้ยไปพ่นเขาบอกว่านะ ใช้เอาพักไปซื้อไหนวะหู้นะของตรงข้ามกันนี่วะของพักเขา หุ่นมั้งหุ่น ครับบรรยากาศก็ประมาณ บรรยากาศก็ที่ประมาณนี้นะครับ ไปที่อื่นกันต่อครับตอนนี้ก็ค่ำแล้วกลับที่พักกัน หาแนวกินกันกันครับ ไปรอชมว่าสิได้ยังกินกันนะครับนะ ไปไปเลยครับ อาหารแรงนะครับคนมาเด้อบาทครับหมูกระทะครับหมูกระทะ ครับตำบักหุ่ง ครับเออใส่ไฟในหัวหน้านั่นแล้วเอาท่าครับ มากินน้ำกันแซ่บๆครับ แก้ว ที่พักคืนนี้ครับทุกคน เดี๋ยวที่ ปัก ในหมุดให้ด้วยครับว่าพักอยู่ใส่ อาหารแซ่บทำใดครับเดี๋ยวที่ นี่ครับ